มาพอดีกำลังจะออกมาเพื่อเข้าไปทำบุญก็เลยชวน
สวัสดีครับ MU NINE Channel นะครับ ลุงมามอบถวาย
อันนี้เจ้าคณะอำเภอ
ของนะครับให้พระอาจารย์นะครับ
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละไม่ต้องประเคน
รถเก๋ง
มันเป็นขนม
ท่านที่เป็นเจ้าของรถเก๋งจอดอยู่ที่ลานจอดด้านหน้ากองอำนวยการขอความกรุณาขยับรถของท่านด้วย
วางไว้ตรงนั้นเลยวาง ถวายไม่ต้อง
ตอนนี้
เจ้าคณะจังหวัดปุ๊บ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตัวแทนแล้วเจ้าคณะจังหวัดมาเนี่ย
ได้มาแจ้งแล้วก็ ค่อนข้างเข้มงวดกับบริเวณพื้นที่ด้านใน
เอามาสองลัง เอามาสองกล่องที่ยังไม่ เจ้าคณะจังหวัดสกลนคร
คงไม่อนุญาตให้นำรถเข้ามาแล้วนะครับคงไม่อนุญาตให้นำรถเข้ามาแล้วยกเว้นรถลงทานส่งคนส่งของ ก็ออก
เอาสองลัง
ออกประตูฝั่งทางด้านวัดสัมพันธวงศ์เลย
เอาเอาถวายแบบไม่ต้องประเคนสองลังสองกล่องช่วยกันยกมา
รถเก๋งสีบรอนซ์ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่า
สองกล่องเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร ไปเน็ตสองสอง
อ่ะซื้อหน่อย
จอดอยู่ด้านหน้ากองอำนวยการท่านที่เป็นเจ้าของรถกรุณาขยับรถของท่านด้วย
สอง
เอาไหม
อันนี้เจ้าคณะรับแทนเจ้าคณะจังหวัดอันนี้ลุงพลกับป้าแตนที
จะมาทำบุญนะ
เอาเอาเข้ามาแม่ยกเข้ามาแม่
เออมันจะเฮ็ดบุญเนาะ
อ้าว
มันจะเฮ็ดบุญมันสิมาเกี่ยวหยังกับเจ้าอีก
เออ สองลัง
เอาอีก
เจ้านี่บ่รู้จักบุญบ่รู้จักบาป
ยกเข้าไปเข้ามาดูเจ้าคณะจังหวัด
เอาอีกเอาอีก
เจ้าคณะจังหวัดสกลนคร
ถวายพระนี่ล่ะ
พอแล้วเหลือจากนั้นไว้ก่อน
แต่พระเพิ่นก็ไปผู้ใดล่ะ
อ๋อพอแล้วครับพอแล้ว
จากนั้นไว้ก่อน
ไม่เหมือนวัดพระอาจารย์นะไม่เหมือน
อ่า
ไม่เหมือนวัดพระอาจารย์ครับผมถอนหายใจอีกแล้วคุณครับถอนโอ้ยกับมันเมื่อย
เอาให้พร ของ เฮียปูคิงพาวเวอร์ฝากมาทำทำบุญ
กัปตันอยู่บ้านยอดไลค์สามถึงสี่พันคือคือ
คิงพาวเวอร์นะครับให้ดู อ๋อเพิ่งซึกใหม่แล้ว
อ้าวอนุโมทนาสาธุนะกับท่านที่เป็นเจ้าของรถที่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ ในการอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการจราจร ก็ขอ อนุญาตใช้เสียงนี้ไปถึงด้านในบริเวณวัดนะครับในส่วนของพระคุณเจ้า ขอความกรุณาถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนขอให้มาลงทะเบียนด้วยนะครับลงทะเบียนกับพระเจ้าหน้าที่ที่ดูแล รับผิดชอบในเรื่องของการรับลงทะเบียนพระ พระคุณเจ้าที่เมตตามาร่วมงานนะครับขออนุญาตใช้เสียงนี้ไปถึง ครูบาอาจารย์ถึงพระคุณเจ้าด้วยว่าถ้าไม่ได้มีฎีกามามาร่วมงาน ขอความกรุณามาติดต่อลงทะเบียนด้วยนะครับให้มาติดต่อลงทะเบียนกับพระเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของฝ่ายลงทะเบียน ในส่วนของญาติโยมนะญาติโยมที่ประสงค์จะบวชชีพราหมณ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงแรงเด้ออีแม่เด้อห้าโมงแรง
ไปเราไป
บวชชีพราหมณ์ให้ไปข้างในเลย
ดูสถานที่แล้วเข้าไปกราบ ปู่มั่นแล้วค่อยมา
หาบ่อนนั่งเบิ่งว่ามีบ่อนไหนนั่งได้
ขับรถ
มันบ่ฮ้อนบ่แดด
เดี๋ยวเข้าไปกราบข้างใน
เอ่อตอนนี้
รอบหนึ่ง
คอยดูของไว้นี่ก่อนเด้อ เอออาม่า
คุณแม่
อ๋อพระอาจารย์ขอถ่ายนะ
ไม่
โยมป้าแตน
ลงเข้าข้างในเลย
โยมแตน
ก็ถือเทียนมาหลาย
นั่งตรงนี้ก็ได้เข้าไปนั่งข้างใน
ฮะ
นะ
อ่าไม่ลงแล้วคุณแม่คุณยายไม่ลงใส่ตู้เลยนั่นแหละลงทะเบียนก็ใส่ตู้เท่านั้นเอง
ปู่มั่นแล้วก็
แต่ว่าลงชื่อไม่ลงแล้วลงในตู้เลยนะลงในตู้ลงทะเบียนลงในตู้เลย
ฝากถวายเจ้าคณะจังหวัด พอดีครับพอดีอาจารย์ผมกำลังจะโกนผมจะมาพอดีเขาไปทำบุญแล้วก็เลยชวนกันมา ไปทำบุญ ไปทำบุญ
ครับก็เป็นเรื่อง
บุญที่วัด
เรื่องบังเอิญนะครับเรื่องบังเอิญ
ก็เลยชวนมาเอาบุญต่อ เอามาเรามาชมกันบัดนี้
เรื่องบังเอิญของวันนี้นะครับที่ได้ไปหาพระอาจารย์แจ๋วที่วัดถ้ำผาป่องพระอาจารย์ก็เลยชวนมาต่อนะครับ มาร่วมทำบุญ มามอบ ของที่
กำหนดการขออนุญาตแจ้งกำหนดการนะครับว่าในเวลา
ที่บริษัท King Power นะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกา ท่านที่ประสงค์จะบวชชีพราหมณ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็น
ช่องของช่องของเราหยุดหรือเปล่า
โดยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ จะเป็นผู้บวชชีพราหมณ์แล้วก็รับฟังโอวาทได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออินถวายสันตุสโก
เอฟซี วิ่งมาแต่ไกลนะวิ่งมาแต่ไกล
วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานีจากนั้นในเวลา สิบเก้านาฬิกา ก็จะเป็นการประชุมทำวัดเย็นและก็เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคมวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร เมตตาประทานโอวาทกับคณะพุทธบริษัทตามอัธยาศัย แล้วก็ต่อด้วยการแสดงพระธรรมเทศนาโดยในคืนนี้มีพระมหาเถระที่จะแสดงธรรมด้วยกันห้ารูป
โอ้สามเครื่อง <laughs> สุดยอด
โดยรูปแรกได้รับความเมตตาจากพระราชวชิรญาณ พระอาจารย์สิริญาณธรรมโม วัดป่ารัตนวันอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาจะเป็นองค์แสดงธรรมรูปที่หนึ่ง
ถอดแล้วนะครับ
รูปที่สองได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์สุธรรมสุธรรมโม เจ้าวัดวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี รูปที่สามท่านพระอาจารย์บุญมีธรรมรโต วัดป่าสัทธาถวายวัดถ้ำเต่าอำเภอหนองบัวซอ
เป็นบรรยากาศเดี๋ยวพระอาจารย์แจ๋วจะพาไป
จังหวัดอุดรธานี รูปที่สี่ท่านพระอาจารย์โสภาสัมมโน
กราบปู่มั่นนะครับ
วัดแสงธรรมวัง วังเขาเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา อันนี้จะเป็นรูปแสดงธรรมองค์ที่สี่
ธรรมะแสดงธรรมในคืนนี้
ครับ
และรูปที่ห้าท่านพระครูธรรมยานทิพยรัตน์ วัดป่าโนนถมเงินอำเภอโพนาแก้ว ก็จะนำ จะนำคณะ ผู้บวชชีพราหมณ์ ลาสิกขาแล้วก็ทำวัดเช้าในเวลาสามนาฬิกา พอดีว่าเมื่อเช้า หลวงปู่ได้เมตตา แจ้งมาว่าทุกรายการนี้ให้เสร็จ ในเวลาสามนาฬิกา เพราะว่าจะได้ทันในการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ในช่วงเช้า
ไป
หลายคนได้สอบถามกันว่าพรุ่งนี้ใส่บาตรตรงไหนกี่โมงใส่บาตรหกโมงเช้านะหกโมงเช้าเนี่ยตั้งแถว
ผมก็เข้าไป
เตรียมใส่บาตรพระคุณเจ้าก็จะได้ออกรับบิณฑบาตในเวลาหกนาฬิกาหกโมงเช้าจะไม่จะไม่ตามที่กำหนดการได้แจ้งไว้ในเบื้องต้นว่าเจ็ดนาฬิกาทั้งนี้เพื่อที่จะได้ทันในการเตรียมตัวแล้วก็ อาจจะได้ทันในพิธีวางศิลาฤกษ์ตามเวลาที่หลวงปู่กำหนดไว้คือเก้านาฬิกาเก้านาที
เป็นลูกลังเป็นลูกลัง
งานมันหลายฝ่ายก็ตามจำนี่แล้ว ธรรมชม ฮะ เป็นเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวพาไป
หืมรองเท้า
ครับก็เป็นการแจ้งกำหนดการเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับ
ตามฝากหน่อยแล้ววิ่งไปรองเท้า
วันนี้
จะเดินไปโน่นอยู่
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาท่านที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงก็ขอให้ได้เข้าใจตามนี้ว่า สิบเจ็ดนาฬิกาบวชชีพราหมณ์ สิบเก้านาฬิกา ก็จะเป็นการประชุมทำวัดเย็นและเจริญพระพุทธมนต์ต่อด้วยการฟังโอวาทจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จ พระมหา วีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม
แล้วใส่มา
วัด ราชบพิ